สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การตื่นเช้าคือเคล็ดลับสู่ชีวิตที่มีประสิทธิภาพและสมดุล การตื่นเช้าเป็นหนึ่งในนิสัยที่คนประสบความสำเร็จหลายคนยึดถือ และปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เพราะนอกจากจะทำให้เรามีเวลามากขึ้น ในการจัดการสิ่งต่างๆแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพกายและใจอีกด้วย คนที่ตื่นเช้ามักจะมีสมาธิและประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น เนื่องจากสมองปลอดโปร่ง และไม่มีสิ่งรบกวน ดังนั้นการตื่นเช้าเป็นนิสัยที่ต้องอาศัยความตั้งใจและการฝึกฝน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คุ้มค่าอย่างยิ่ง ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเวลา แต่ยังช่วยปรับสมดุลของร่างกายและจิตใจ เมื่อคุณเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความกระตือรือร้นและพลังงานที่ดี ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยโอกาส และความสำเร็จในทุกๆด้าน